มาแล้วครับมาแล้วกำลังมายกให้ กำลังเลื่อนมา ชูป้ายให้เขาเลย ก็คือเรา จอดถูกตำแหน่งอะ ทำตามที่ผมแนะนำเนี่ยคือจบลงตู้ได้ เพราะว่าเราไม่ได้พูดคุยกับเขาหรอก เขาก็ไม่มาคุยกับเราหรอก ถ้าไม่จริงมันก็จะประกาศไมค์ลงมา โอเค นี่เรียบร้อย แต่ถ้าไม่เข้าใจอะไรจริงๆเนี่ยรถพวกรถที่ทำงานในท่าเรือเนี่ยถามเขาได้นะครับถามได้เนี่ย รถพวกนี้ดูสังเกตหางมันจะไม่เหมือนใครหรอก ส่วนทางออก เขามีป้ายบอกนะครับ ออกตามป้ายเลย ไอ้นี่ส่วนที่เราจะต้องยื่นบูธคืนเข้าไปก็มีใบตัวนี้ก๊อปปี้เราเก็บไหม นี่แหละ อันนี้ คืนเข้าไปแล้วเมื่อกี้ ก็ออกวิ่งออกมาเลยไม่ต้องรอเอกสารอะไรนะครับคืนไปแล้วก็จบเลย นี่คือเสร็จเรียบร้อย